สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแจ็คไรเดอร์กลับมาอีกแล้วครับนี่คือรายการครูที่ปรึกษาพื้นที่ที่ผมอยากให้ทุกคนในครอบครัววางใจได้ครับเพราะวันนี้เรามีคุณแม่ขอปรึกษาอีกท่านหนึ่งครับที่เข้ามาคุยในรายการคุณแม่เนี่ยมีลูกอยู่ในช่วงของวัยรุ่นนะครับซึ่งเวลาที่คุณแม่คุยกับคุณลูกเนี่ยนะลูกก็ตั้งใจฟังดีแต่ทำไมเหมือนใจไม่มาก็ไม่รู้คุณแม่มีคำถามขึ้นมาในใจเลยว่าฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่าวันนี้ได้คลี่คลายในรายการของเราครับต้อนรับนะคุณแม่ขอปรึกษาของเราครับแม่นกครับคุณเวทนีวัฒนาปกรณ์สวัสดีครับแม่นกครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าคำถามเหมือนที่ผมบอกเลยใช่ไหมว่า
ค่ะ
ฉันเลี้ยงอะไรผิดไปหรือเปล่าอ่าทำไมถึงเป็นแบบนี้วันนี้จะได้ปรึกษากับครูที่ปรึกษาของเรานะครับท่านเป็นที่ปรึกษาวัยรุ่นและครอบครัวครับต้อนรับโค้ชกบธีรยุทธ์เสือแก้วน้อยสวัสดีครับโค้ชครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
เอาละนะฮะคุณแม่มีเวลา ยี่สิบ นาทีในการปรึกษาโค้ชนะครับผม
ค่ะ
นะถามได้เต็มที่ตามที่อยากรู้ได้เลยนะคุณแม่พร้อมนะฮะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วครับ ยี่สิบ นาทีครับเริ่มปรึกษาโค้ชกบครับ
ค่ะ จะถามว่าเอ่อแม่เลี้ยงลูกผิดไปหรือเปล่าคะเพราะว่าตั้งแต่เริ่มแรกเลยอะค่ะ ตั้งแต่เขาเริ่มโตขึ้นตอนช่วงจบป .หก อะค่ะ คือเหมือนกับว่าพอเขามีโอกาสที่จะได้เลือกสาขาหรือว่าเลือกการเรียนของเขาเองอะแม่ก็ไปตัดสินใจแทนเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวว้าวแม่แม่มีแม่มีเฉลยของออกมาเลยนะฮะ
<chuckles> คือ <chuckles> ใช่ค่ะ
ไม่ตอนนี้เอ่อลูกลูกที่พูดถึงนี่คือคนโต
ใช่ค่ะคนโต
เขาอายุเท่าไหร่ฮะตอนนี้
ตอนนี้อายุสิบเจ็ดค่ะ
โอ้โหเข้าวัยรุ่นเต็มตัวเลยนะฮะ
ค่ะ
สิบเจ็ดแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้อยู่กับคุณแม่มาตั้งแต่เริ่มต้น
ใช่ค่ะ
มีช่วงหนึ่งที่เขาจะต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ย้ายไปอยู่กับ
คือตอนแรกเลยอะค่ะตอนช่วงวัยเด็กอะค่ะเขาอยู่กับย่า
อ่า อ๋อเขาอยู่
อ่าตอนเรียนประถมอะค่ะอยู่กับย่า
ครับครับ
แล้วพอขึ้นมหนึ่งแม่ก็เหมือนกับว่ากลัวว่าเขาจะเกเรเพราะตอนนั้นเริ่มติดเพื่อนแล้ว
อ่ะอันนี้อยู่อยู่ที่กรุงเทพด้วยกันหรือว่าเขาต้องย้ายไปอยู่ต่าง
อ่าอยู่ที่กรุงเทพด้วยกันนะคะ
อ๋อแต่ว่าไม่ได้เจอเขาเขาเขาอยู่กับคุณย่าเป็นหลักอ๋อโอเค
อ่าใช่ใช่ค่ะแล้วทีเนี้ยแม่ก็เลยให้เขาอะไปเรียนโรงเรียนประจำ
อ่า
ที่ราชบุรี
อ่า
เนี่ยค่ะพอจบมสามปุ๊บก็เหมือนกับว่าเริ่มเกเรแล้วค่ะ
อ่า
เริ่มเกเรแล้วทีนี้ก็
คือคือสัญญาณมีอะไรบ้างครับที่บอกว่าตอนที่เขาเรียนโรงเรียนประจำแล้วเริ่มเกเร
ก็คือเริ่มโดดเรียน
โดดเรียนคุณครูบอกโดดเรียน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะครูโทรมาฟ้องโดดเรียน
อย่างอื่น
ม
ทะเลาะกับเพื่อนก้าวร้าวมี
ี อ่ะก็มีบ้างนิดหน่อยอะค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้รุนแรงอะไร
เป็นเรื่องธรรมดาคุณแม่มองว่า อ่าแต่ว่าหลักๆคือเขาเริ่มไม่เรียนแล้ว
ค่ะ อ่าหลักๆก็คือเริ่มโดดเรียน
อ่า
การเรียนก็เหมือนกับว่าเริ่มแบบเริ่ม drop ลง drop ลงเนี้ยค่ะ
ตอนนั้นคุณแม่ทำยังไงฮะ
ก็ได้แต่โทรแล้วก็ได้แต่บอกเขาว่าเวลาเจอกันก็จะบอกว่าตั้งใจเรียนนะอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะฟังอะ
อืม
แต่ว่าฟังแต่ไม่ได้ทำตาม
ก็ยังขาดเรียนอยู่ไหม
ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าก็ยังมีมีเกเรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าสุดท้ายคุณแม่ก็เลย เอาเขากลับมาที่กรุงเทพ
อ่าใช่ค่ะก็คือพอเริ่มขึ้นม สี่หรือปวชเนี่ยค่ะก็เลยตัดสินใจเอาเขามาอยู่ด้วยเพื่อที่ว่าจะได้อยู่ใกล้กันแล้วก็จะได้อยู่ ไปรับไปส่งไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอย้ายมาอยู่กรุงเทพมาเรียนปวชยังมีอะไรที่คุณแม่
อ่า ก็หนักกว่าเดิม <laughs> หนักกว่าเดิมเลยทีนี้คือเวลาแม่ไปส่งโรงเรียนก็จะไปส่งได้แค่ปากซอยเนาะ
<laughs> อ่า
เขาก็จะนั่งรถเข้าไปเองเงี้ยค่ะก็ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่า
อ่า เออแต่ว่ามีก็คุณครูก็บอกอีกว่ามีขาดเรียนอีก
<laughs> อ่ามีค่ะมีบ่อยด้วย
เออ อย่างอื่นก็พวกติดเกม
อ่าติดเกมค่ะแล้วก็
ติดโทรศัพท์ติดโซเชียล
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เอ่อคิดว่าน่าจะมีอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อะไรฮะ
<laughs> ที่ยอดฮิตของวัยรุ่นตอนนี้
อะไร อ่าอ่ามันมีหลายอย่างฮิตฮะคุณแม่แต่คุณแม่เป็นห่วงเรื่องอะไรฮะ
มีหลายอย่าง ก็น่าจะเรื่องเอ่อบุหรี่ไฟฟ้าเนาะแล้วก็เหมือนกับว่าเรื่องน้ำกระท่อมอะไรเงี้ยค่ะถ้าพูดกันตามตรงอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
อ่าค่ะซึ่งเราก็เป็นห่วงเขาแหละ
อืม
ค่ะ
ซึ่งความจริงก็ยังผิดกฎหมายอยู่แต่ปัญหาที่เห็นคือมันหาง่าย
อ่าใช่ค่ะมัน
แล้วเขาก็น่าจะมี
ค่อนข้างที่จะเสรีเกินไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยเหมือนกับว่า
อ่าอ่าอ่านะฮะเอ้า ตอนนี้ก็เลยปัญหาหลักๆคุณแม่เลยเป็นห่วงแล้ว
ใช่ค่ะเป็นห่วง
เพราะว่าพอต่อให้เขาย้ายเปลี่ยนสถานที่ต่อให้เขาเข้ามาใกล้เรา
อืม
มากขึ้นแต่ทำไมพฤติกรรมเขายัง
ค่ะ ยังไม่ยังไม่ไม่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
นะฮะโค้ชครับนี่ background คร่าวๆครับนะแล้วก็ความเป็นห่วงที่คุณแม่ถามเลยคือ แม่ผิดตรงไหน <laughs> แม่ผิดตรงไหนโค้ชครับให้คำปรึกษาแม่นกหน่อยครับ
แม่นกไม่ได้เลี้ยงน้องตั้งแต่เด็กใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
อืมเพราะอะไรล่ะครับผม
อ่าพอดีว่าเลิกกันกับพ่อเขาอะค่ะ
อ๋อ
แยกกันอยู่
เป็น single mom ตั้งแต่แรกเลย
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็น้องก็ไม่ได้อยู่กับเรา
ใช่
แล้วแล้วการที่เราแยกกันกับคุณพ่อเนี่ยมันส่งผลยังไงทำให้เราไม่ได้เลี้ยงน้องด้วยตัวเองอะครับ
อืมน่าจะด้วย ด้วยสภาวะอะไรหลายๆอย่างอะค่ะอ่าก็คือเหมือนกับว่าบ้านย่าเขาน่าจะสะดวกกว่าอ่าเพราะว่าช่วงนั้นก็คือน้องค่อนข้างเล็กอะค่ะตอนอยู่อนุบาลแล้วก็บวกกับโรงเรียนที่น้องเรียนตอนนั้นมันใกล้โรงเรียนใกล้บ้านย่าเขา ค่ะก็เลยไม่อยากย้ายอะไรหลายๆอย่าง
อืมก็เป็นปัจจัยที่หลายๆปัจจัยเนาะทำให้ตอนนั้นถ้าเกิดลูกไม่ได้อยู่กับเราเนี่ยก็น่าจะสะดวกสบายในเรื่องของการเรียนในเรื่องของการเลี้ยงดูอะไรมากกว่าใช่ไหมคุณแม่
ใช่ใช่ค่ะ อ่าใช่ถูกต้องค่ะ
แล้วก็มารับเอาตอนโตตอนตอนที่เริ่มจะเข้ามหนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะ
โอเคแต่อืมคำถามที่คุณแม่ถามผมอะก็คือว่าเราเลี้ยงผิดหรือเราทำอะไรผิดหรือเปล่าถ้าคำถามนี้แบบตอบจากใจของแม่นกจริงๆเลยแม่นกคิดว่าอะไรบ้างที่เราทำพลาดไปแล้วเราอยากกลับไปแก้ไขอีกอะครับ
ก็น่าจะไม่ได้เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็ก
อืมข้อแรกไม่เลี้ยงเขาตั้งแต่เด็ก
ค่ะข้อสองก็คือเอ่อ ไปเลือกโรงเรียนให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมทำไมถึงรู้สึกว่าข้อนี้มันเป็นข้อที่เราทำพลาดไปอ่ะแม่นก
อืม คือเหมือนกับว่าต่อให้เราคิดว่าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขา แต่ถ้าใจเขาไม่มาก็ไม่เกิดประโยชน์ค่ะ
อืม
ค่ะ
อาจจะดีที่สุดจริงๆก็ได้เนาะแต่ว่ามันบังเอิญว่าไม่ดีต่อใจเขาเนาะ
อา ใช่ค่ะ
ไม่ดีต่อใจเขาโอเคและอะไรอีกไหมที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราน่าจะทำพลาดไปจริงๆถ้าย้อนกลับไปได้เราก็อยากจะกลับไปแก้ไขใหม่
ใช่ค่ะ อืม ก็น่าจะมีแค่เรื่อง สอง เรื่องเนี้ยค่ะที่กังวล ที่คิดว่าน่าจะเป็นความผิดพลาดสำหรับเราอย่างรุนแรง
อืม อืม
เพราะว่าเปรียบเทียบกับน้องเขาคนเล็กอะค่ะ ก็เลยแตกต่างกันเยอะ
ผมสัมผัสความรู้สึกหนึ่งได้ของแม่นกครับแม่นกช่วยสำรวจความรู้สึกนี้ไปกันกับกับผมได้ไหม
ได้ค่ะ
เนาะจะถูกหรือไม่ถูกไม่เป็นไรนะเราสำรวจไปด้วยกันในระหว่างที่แม่นกเล่าความรู้สึกตะกี้สองเรื่องที่อยากย้อนเวลากลับไปอ่ะผมสัมผัสได้ถึง
ค่ะ
guilty หรือความรู้สึกรู้สึกผิดอ่ะรู้สึกโทษตนเองอยู่ลึกๆอยู่เหมือนกันนะครับแม่นก
ใช่ ใช่ค่ะ
บอกเล่าความรู้สึกนี้ให้ผมฟังหน่อยทำไมหรอยังไง
อืม คือมีความรู้สึกว่า ถ้า ถ้าเราไปเลือกให้เขา แล้วเขาไม่เดินตามเรา หรือเราไม่รู้ใจเขาว่าเขาคิดอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่าเราผิดอะ คือเหมือนกับ เหมือนกับว่าถ้าเขาเลือกของเขาเอง เราก็ยังเข้าใจได้ว่า อันเนี้ยเราอธิบายกับเขาได้ว่าเนี่ยคือสิ่งที่เขาเลือก เนี่ยเห็นหรือยังว่าการที่หนูเลือกอะมันไม่ดีนะ อ่า หนูก็ลองมาทำตามแม่ไหม เผื่อหนูจะดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีเนี้ยพอเราก้าวให้เขาไปผิดปุ๊บ เราไม่สามารถสอนเขาได้เลยว่า เนี่ยสิ่งที่แม่เลือกมันคือสิ่งที่ดี คือเราไม่รู้ว่าสิ่งที่ดีของเรากับสิ่งที่เขาต้องการอ่ะ อันไหนมันดีกว่ากัน คือบางครั้งเนี่ย ถ้าสิ่งที่เขาเลือกมันดีกว่า มันทำให้ชีวิตเขาเดินไปในทางที่ถูก นั่นคือหมายความว่าเรา เราคิดผิดมาโดยตลอดนะค่ะ
อืมได้ยินว่าโทษตนเองอยู่
ใช่ค่ะ <chuckles>
มันเป็นความรู้สึกโทษตนเองที่แบบว่าเอ้ยพฤติกรรมของลูกที่ไม่น่ารักหลายๆอย่างในปัจจุบันนี้ที่เราเห็นน่ะมันเป็นผลมาจากการเลือกของเราเรารู้สึกอย่างนี้อยู่ใช่ไหมแม่นก
ใช่ค่ะ
เป็นเพราะเราเคยเลือกอย่างนี้แหละหนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช่
แล้วทำให้ปัจจุบันผลมันเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
เราก็เลยโทษตัวเองว่าเอ้ยนี่ก็ผลของการเลือกของเธอไงนก
<chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ให้อภัยตัวเองหรือยัง
ยังค่ะ
อืมถ้าสมมุติว่าจบจากรายการนี้ไปผ่านไปอีกสักห้าปีสิบปีแล้วถ้าแม่นกคนนี้ยังโทษตนเองอยู่ในเรื่องนี้คิดว่าจะส่งผลยังไงต่อลูกชายคุณแม่ครับ
อืม จริง ๆ ก็ตอบ ตอบไม่ถูกเหมือนกันตรงนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะ คือไม่รู้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูกเลยใน ใน ในทุกวันนี้อะค่ะ
อืม
อ่า
จริงๆแม่นกตอบถูกแล้วแม่นกตอบคำถามนี้ด้วยตัวเองไปตั้งแต่แรกแล้วว่าถามผมว่าอะไรเออเราทำผิดพลาดอะไรหรือเปล่าอะไรที่เราทำผิดพลาดบ้าง
ค่ะ
ก็ทุกเรื่องที่แม่นกเล่ามาตะกี้คือผิดหมดเลย
<chuckles>
แล้ว
ค่ะ
สัญชาตญาณของความเป็นแม่ของเรามันบริสุทธิ์นะแม่นก
ค่ะ
ลึกๆเราก็รู้ว่าผิดถูกปะล่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนตะกี้ที่คุยมาตลอด สามสี่ นาทีเราก็รู้ว่าผิด
อืม
อื
ถูกว่าเราก็เราก็บอกตัวเองได้ว่าอ๋อโอ้ยมันผิดจริงๆนะเลือกให้ลูก เลือกเส้นทางชีวิตแต่ละเส้นทางให้ลูกนี่ก็ผิดหนึ่งผิดสองคือเราไม่ได้เลี้ยงเขาตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะด้วยปัจจัยอะไรก็ตาม
ค่ะ
ทำให้สายสัมพันธ์มันไม่อบอุ่นมากพอ
อืม
เออเราก็รู้ว่าผิดครับแม่นกแต่คราวนี้ผมกำลังพาแม่นกไปส่วนที่ไกลกว่าก็คือการแก้ปัญหามันก็คือว่า ผมถามแม่นกว่า ถ้าเกิดยังเป็นแม่ที่โทษตนเองอยู่อย่างเงี้ยจะส่งผลยังไงกับลูกชาย คำถามเนี้ยที่ผมถามก็เพราะว่าถ้าเกิดเรายังโทษตนเองอยู่อย่างทุกวันนี้ยังไม่สามารถยกโทษและให้อภัยให้ตัวเองได้ เราจะกลายเป็นแม่ที่กดดันลูกโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืม
แม่นกลูกชายรู้สึกไหมว่าคุณกดดัน ลูกชายไม่อยากกลับบ้านลูกชายไม่อยากไปเรียนลูกชายไม่ค่อยอยากจะพูดไม่ค่อยอยากจะเล่าเรื่องราวต่างๆให้แม่นกฟังปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นี่คือเรื่องของความอบอุ่นที่ไม่เพียงพอทำไมความอบอุ่นไม่เพียงพอโอเคยอมรับได้ว่าหนึ่งเราไม่เคยเลี้ยงเขาอันนี้ถูกแต่มีพ่อแม่อีกหลายคนเลยแม่นกที่ไม่ได้เลี้ยงลูกตั้งแต่เด็กแต่สามารถกลับมาทำให้ความอบอุ่นมันมีมากพอได้นะ แต่พ่อแม่ประเภทนั้นต้องไม่โทษตนเอง
อืม
ตอนนี้แม่นกกลับมาโทษตนเองกลับมาย้ำคิดย้ำทำย้ำความผิดพลาดของตนเองแล้วก็พยายามเลือกแต่สิ่งที่ถูกให้กับลูก มันเลยกลายเป็นกดดันลูกโดยไม่รู้ตัว ลูกเคยสะท้อนความรู้สึกอะไรให้แม่นกฟังไหม ความรู้สึกของเขาอะที่แท้จริงความรู้สึกจริงๆอะไรสักอย่างสักเรื่องเขาเคยบอกความรู้สึกกับแม่นกไหม
ไม่ ไม่เคยพูดอะค่ะ เขาไม่ค่อยพูด เขาจะเงียบอะค่ะ
คนรักกันน่ะ เขาจะพูดความรู้สึกที่แท้จริงของตนเองต่อกันนะแม่นก ดังนั้นถ้าเกิดวันนี้ลูกที่เรารักไม่สามารถหรือไม่ค่อยหรือไม่เคย สะท้อนความรู้สึกที่แท้จริงใดๆให้เราฟังเลยมันแปลว่าความรักความอบอุ่นมันไม่เพียงพอจริงๆนะแม่
อืม
แม่นกจะกล้าพูดกับแฟนเก่าในบางเรื่องที่เรารู้สึกมากๆอินมากๆได้ยังไงในเมื่อเราไม่ได้รักเขาแล้วถูกปะในเมื่อเราไม่ได้มีความรู้สึกผูกพันสัมพันธ์กันแล้วฉันใดก็ฉันนั้นตอนนี้ลูกเขาก็ไม่ได้รู้สึก
ค่ะ
มีสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นพอ มันไม่พอแม่นก
อืม
หลักฐานที่ประจักษ์อยู่ตอนนี้คือความอบอุ่นไม่พอครับเราเราเลี้ยงลูกเรากดดันมากไปแล้วกดดันโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะเพราะเราอยากจะเลือกแต่สิ่งดีๆให้ลูกอะเนาะแม่นกเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเป็นความห่วงครับ
อืม
เราทำให้ความรักมันกลายเป็นความรัด จากรอเรือไม่หันอากาศกอไก่เราทำให้มันเป็นรอเรือไม่หันอากาศดอเด็กอะ
อืม
แล้วรัดมันก็แน่นอะ แล้วมีลูกชายด้วย ยิ่งลูกชายก็ยิ่งแน่นมากเข้าไปอีก
อืม
อืม
แล้วมันจะยังไงไปต่อยังไงดีฮะโค้ชมีคำแนะนำไหม
สิ่งที่จะไปต่อถ้าเราไม่แก้ไขเรื่องนี้ก็คือว่าลูกจะห่างเราเรื่อยๆแล้วเขาก็จะวิ่งเข้าหาสิ่งที่มันเป็นอบายมุขหรือสิ่งที่มันไม่สิ่งที่มันไม่ดีมากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่เราเห็นนะเนาะ
ก็คือเหมือนที่โค้ชบอกว่าย้อนกลับไปก็คือ
ค่ะ
แม่นกยังโทษตัวเองอยู่แล้วพอยิ่งโทษตัวเองก็พะวงว่าไอ้ก้าวต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่ดีอีกหรือเปล่า
ใช่แล้วเขาก็จะพยายามเลือกในสิ่งที่ดีให้ลูกอีก ไอ้และไอ้และไอ้การพยายามเลือกแต่สิ่งที่ดีลูกนั่นแหละครับคือการที่เราพยายามครอบงำลูก
อ๋อ และกลายเป็นรัฐ
แล้วมันก็จะกลายเป็นรัดลูกก็จะรู้สึกอ้าวก็พยายามเลือกให้อีกแล้วอะ
อืม
แล้วลูกก็จะไม่สนิทพอเพราะลูกไม่สนิทพอลูกก็ไม่เคยบอกความต้องการของตัวเองครับ
อืม
สมมุตินะแม่นกบอกเลือกว่าเลือกอันนี้สิลูกไม่เอาอ่ะแม่ถ้าถ้าลูกมันมีอาการอย่างเงี้ย
อืม
โอเคเรายังรู้ว่ามันไม่เอาจริงๆใช่ป่ะเรายัง
อา
ค่ะใช่
รู้ความรู้สึกที่แท้จริงได้แต่เนี่ยผมรู้เลยลูก
ใช่ค่ะ
ๆแล้วแต่แม่
ก็จะบอกแล้วแต่แม่
ใช่ค่ะเขาพูดคำนี้จริง
หรือไม่
ๆ
หรือไม่ก็หรือไม่ก็มีคำหนึ่งครับแม่
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือก็คือไปอย่างนี้ไปทำให้มนุษย์เวลาเจอปัญหาครับแม่นกพี่แจ็คเราจะเลือกอยู่แค่สองทางไม่สู้ก็หนี
อืม
สู้คือแสดงออกแบบเถียง
อืม
แสดงความรู้สึกตรงๆหรือบางทีก็ก้าวร้าว
ครับ ครับ
หนีคือเก็บกด
อืม
เก็บความรู้สึกเอาไว้ไม่พูดไม่บอก
อืม อืม
คำถามคือลูกคุณแสดงออกข้อไหนล่ะหนีถูกปะล่ะ
ค่ะ
แล้วมนุษย์ที่เลือกเส้นทางหนีในอนาคตเมื่อโตเป็นวัยโตเป็นผู้ใหญ่โตเป็นวัยรุ่นมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะเขาก็ออกห่างจากครอบครัวอยู่แล้วอ่ะ
อืม
ไม่มีครอบครัวไหนนะครับไม่มีเด็กวัยรุ่นคนไหนอันนี้จากประสบการณ์ของผมที่พบมานะไม่มีวัยรุ่นคนไหนที่เข้าไปลองอบายมุขต่างๆแบบลึกๆเนี่ยแล้วเกิดจากครอบครัวอบอุ่นนะเด็กที่ลองเหล่านั้นเกิดจากครอบครัวไม่อบอุ่นทั้งนั้นนะครับ
อืม
แต่คำถามคือที่บ้านจะรู้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ
อืม
รู้ไหมว่าอบอุ่นหรือไม่อบอุ่นมากพอ
อืม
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 กลับมาให้ความสำคัญดีกว่าแม่นกวิธีการแก้ง่ายเลยกลับมาให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์น่ะให้ความสัมพันธ์กับการรับฟังลูกจิตใจลูกไม่ต้องเลือกให้ลูกหรอกเนาะ
อืม
อืมแต่เนี่ยสัมผัสได้คืออีกขั้นหนึ่งที่ทำให้แม่นกทำได้ยากคือมัน guilty มันรู้สึกโทษตนเอง
อืม
มันรู้สึกผิด
อืม
อืมขออนุญาตได้ไหมพี่แจ็ค
ครับ
ผมสัมผัสอีกความรู้สึกหนึ่งที่มันเป็นต้นตอจริงๆก็คือแม่กลัวเป็นแม่ที่ไม่ดีพอแม่นก
อืม ใช่ค่ะ
อะไรเหรอใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะเป็นแม่ที่ไม่ดีพอในอดีตมันมีคนคนหนึ่งอ่ะผมเพิ่งคุยกับแม่นกครั้งแรกนะแต่ผมสัมผัสได้ว่ามันมีอดีตอยู่คนหนึ่งของแม่นกอ่ะใครไม่รู้นะอาจจะวัยเด็กหรืออยู่วัยไหนก็ไม่รู้อ่ะมันมีคนคนหนึ่งที่ทำให้แม่นกรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไม่ดีพอ
<chuckles> ค่ะ <chuckles>
อา ยิ้มหวาน
<chuckles>
แต่นึกหน้าออก
นึกถึงหน้าคนนั้นออกไหม
ค่ะ
อืมเขาทำอะไร
<chuckles>
เขาทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนผิดไม่เป็นไร
ค่ะ
ไม่เป็นไรกลับไปให้อภัยคนนั้นแม่นก
อืม
กลับไปให้อภัยคนนั้นแล้วมันจะส่งผลต่อการเลี้ยงลูกแม่นกผมรู้ว่าตรงนี้เวลาไม่เพียงพอกับการที่แม่นกจะเปิดความรู้สึกหรือเปิดหน้าคนนั้นออกมาแต่ผมรู้ว่ามีคนคนนั้นอยู่จริงๆแม่นกนึกออกถูกไหม
อืม ค่ะ
ถ้าเราโทษคนคนนั้นเราจะกลายเป็นแม่ที่เป็นแบบนี้ครับ ทั้งๆที่สมมุตินะหลังจากนี้แม่นกไปพยายามลงเรียนคอร์สต่างๆโอ้โหอ่านหนังสือเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกมากมายแม่นกจะไม่มีวันทำได้ครับ เพราะเราคือความรู้กับความรู้สึกมันจะอยู่คนละเรื่องกันนะเรามีความรู้เยอะมากเลยว่าต้องเลี้ยงอย่างนี้นะ
ค่ะ
จบออกไปโค้ชบอกว่าให้เน้นความสัมพันธ์ฟังลูกเยอะๆคุยไร้สาระกับลูกเยอะๆอย่าคุยแต่เรื่องเรียน
อืม
อ่าผมบอกวิธีอย่างนี้ไปเลยแต่แม่นกจะทำได้ยากเพราะความรู้สึกมันยังเหมือนมีก้อนหินก้อนหนึ่งที่ที่หนักอยู่ในหัวใจอ่ะแล้วเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าไอ้ก้อนหินก้อนนั้นมันคืออะไรแต่วันนี้ผมชี้ทางให้เลยก้อนหินก้อนนั้นมันคือใครสักคนหนึ่งในวัยเด็กที่มันทำให้แม่นกเหตุการณ์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยมันทำให้แม่นกรู้สึกว่า
ค่ะ
ฉันจะต้องเป็นคนที่ดีอ่ะฉันต้องต้องดีพอฉันต้องพิสูจน์ตนเองฉันจะต้องแบบ เติบโตให้ได้
มีใช่ไหมครับ
มีอยู่ค่ะ
โอเค นะ
<chuckles>
แล้วแม่นกสังเกตไหมคน
ฮะ
ค่ะ
คนคนนั้นในวัยเด็กของแม่นกอ่ะ เหตุเจอเหตุการณ์นั้นใช่ป่ะพอแม่นกมาเป็นสามีภรรยามาเป็นแม่คนอ่ะ แม่นกก็เจอเหตุการณ์เดียวกันที่เป็นผู้ชายก็คือสามีเก่าเราด้วย
อืม
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
มันจะของเหตุการณ์ที่มันรีพีทแต่ต่างคนกันนะ
อา ใช่ค่ะ
และเหตุการณ์นี้มันจะไปส่งกับลูกต่อเป็นทอดที่สาม
อืม
อืม
<chuckles>
<laughs> อ้าวแม่นกถึงตรงนี้มีอะไรจะพูดนะ
<chuckles>
รู้สึกอะไรอยู่ครับ
รู้สึกอะไรอยู่บอกความรู้สึกตัวเองหน่อย
ค่ะ <chuckles> ก็ อืม จริง ๆ ก็รู้สึกทั้งหมดเลยอะค่ะ รู้สึก รู้สึกพลาดอะไรหลายอย่าง
ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆนำคำแนะนำของโค้ชไปปรับ เรื่องมันเจอมาทั้งชีวิตแม่
ใช่ค่ะ
มันจะยกออกวันเดียววันนี้พรุ่งนี้มันเป็นไปไม่ได้นะโค้ชเนาะ
อืม
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าวันนี้รู้สึกแล้วรู้สึกตัวแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แม่นกแม่นกอยากหลุดสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไหมอ่ะ
ๆค่อยๆ
<chuckles> อยากค่ะ
อยากเหรอถ้าอยากหลุดสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ตกลงกับผมอย่างหนึ่งสิ
ค่ะ
คนคนนั้นคือใครอ่ะ
ค่ะ <laughs>
เอาจริงๆนะแม่นกถ้าแม่นกพูดออกมาเนี่ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์หลุดเลยนะแล้วหนึ่งเปอร์เซ็นต์ดูน้อยนะแต่จริงๆการปลดล็อกอดีตอะแม่นก
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นอะไรที่โอ้โหโคตรทำยากเลย
<chuckles>
แม่ลองวางใจห้องนี้แม่ลองวางใจกับคนที่อยู่ตรงหน้าแม่สักหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วคุณแม่
<chuckles>
ลองตอบคำถามโค้ช
ใช่
อืม
คนคนนั้นที่ทำให้แม่รู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่ดีพอเป็นลูกที่ไม่ดีพอเป็นอะไรที่ต้องเติบโตเนี่ยใครครับ
ค่ะ ก็ ก็คนที่บ้านแหละค่ะ <chuckles>
เขาทำอะไรแม่นก
ค่ะ อืม ก็ คิดไปคิดมาก็เหมือนจะเป็นกงกรรมกงเกวียนยังไงไม่รู้
ยังไงฮะ
<chuckles> ค่ะ ก็มันเหมือนจะเป็นแบบ เป็นเจเนอเรชันเลยอย่างที่โค้ชแจ้งอะค่ะ หนึ่งสองสาม <chuckles>
หมายถึง หมายถึงแม่ แม่กำลังเห็นตัวเอง ในตำแหน่งของคนที่เคยทำกับแม่แบบนี้ถูกไหม
ค่ะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย
จริงๆแล้วจะบอกโค้ชว่า โค้ชเองก็พยายามช่วยเต็มที่จะบอกแม่ว่าแม่ก็พยายามอยากจะปลดเต็มที่
อ่า อืม
แต่ตอนนี้จริงๆเหลือเวลาสำหรับคุณแม่อีกแค่นาทีกว่าๆเท่านั้นเองครับคุณแม่ครับ
ค่ะ อืมไวมากเลยนะคะ <chuckles> ไวมากเลย
นะฮะ อืมอืม แต่ผมขอฮะหนึ่งนาทีกว่าๆคุณแม่ยังมีอะไรกังวลใจอีกไหมฮะ
ค่ะ <chuckles> ก็เนี่ยแหละค่ะ กลัวจะเป็นแบบซ้ำ ซ้ำรอย เหมือนกับ เหมือนแม่ในวัยเด็กอย่างเงี้ย ค่ะ
อืม
ประมาณนั้น
คนที่ทำให้เรารู้สึกงั้นนะคือคนในครอบครัวคนในบ้านเราใช่ไหม
ค่ะ
พ่อหรือแม่
<chuckles> ไม่บอกได้ไหมคะ
ไม่บอก <laughs> ไม่เป็นไรแม่นกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs>
เออเออเออ
แต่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 ผมรู้ตั้งแต่วินาทีที่แม่นกนึกหน้าแล้วล่ะว่าว่าคือใครแต่
ค่ะ
อืม
แม่นกแล้วแม่นกก็เห็นแล้วด้วย ผมอะรู้สึกว่าแม่นกมาถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะแม่นกเห็นเห็นแล้วว่ามันเป็นอะไรนะแม่นกใช้คำว่ามันเป็นกงกรรม
ครับค่ะ กงเกวียน
เออมันเป็นกงกรรมแปลว่าอะไรวะแปลว่าแม่นกอะเห็น
เห็นตัวเอง
ก่อนหน้าเห็นตัวเองไม่เท่าไหร่นะแล้วเห็นก่อนหน้าของเราด้วยถูกปะ
ค่ะ
เห็นเจเนเรชันก่อนหน้าเราด้วย
อืม
อืมมันมันส่งมันลูปมาอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แต่โค้ชครับตรงนี้ฮะครึ่งนาทีมันแก้ได้ถูกต้องไหมฮะ
แก้ได้
เพื่อจะเป็นกำลังใจให้แม่ฮะมันแก้ได้ใช่ไหมฮะ
เป็นกำลังใจให้กับแม่นกแล้วก็แม่ทุกคนที่ดูรายการนี้เลยครับผมอยากจะบอกว่าบางทีอ่ะเราแสวงหาความรู้ในการเลี้ยงลูกวัยรุ่น
ค่ะ อืมค่ะ
ความรู้เป็นสิ่งที่ถูกเราต้องแสวงหาถูกแล้วแต่ว่าบางอย่างความรู้ไม่เพียงพอจริงๆครับ
ครับ อืม
มันมีความรู้สึกมันมีอะไรที่บางอย่างที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของเราอะครับ
อืม
ทำให้ ขอโทษนะมนุษย์แม่ทุกคนก็รู้ว่าไม่ควรเลือกเส้นทางให้ลูกอะแต่ทำไมถึงวินาทีต้องตัดสินใจเราถึงอยากเลือกให้ลูกจังเลยถึงอยากเสนอจังเลยเพราะมันมีอะไรบางอย่างเนี่ยครับที่เป็นอดีตของเราอะ
อืม อืม
มันส่งผลต่อการเรียนรู้แล้วก็การเลี้ยงลูกในปัจจุบันครับแต่มันแก้ได้แก้โดยไม่ต้องกลับไปทำอะไรกับอดีตเลยนะ
อืม อืม ครับ
ค่ะ
เออแต่เริ่มแรกคือต้องยอมรับก่อน
อืม
ขั้นแรกของการแก้ปัญหาคือยอมรับว่าเรามีปัญหา
อืม
และยอมรับว่าปัญหานั้นนะเกิดจากตัวเรา และอดีตของเรา
และที่สำคัญตอนนี้โค้ชครับเราต้องยอมรับว่าหมดเวลาครับโค้ชครับ
เว้ย
<chuckles>
นะฮะ
ได้ค่ะ
โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณแม่นกครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณโค้ชกบครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ก็คือเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ผ่านมาคือแม่ เอ่อ ทำผิด นะคะ ก็คือ ไปกำหนดกฎเกณฑ์ให้เขา แล้วก็ไปเอาสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดในอดีต มากำหนดชีวิตเขา เพราะว่ากลัวเขาพลาดเหมือนเรา แต่จริงๆแล้วอ่ะ เอ่อ เราต้องสนับสนุนเขาในสิ่งที่เขาอยากเป็น ในสิ่งที่เขาอยากทำ โดยที่สิ่ง สิ่งเหล่านี้จะต้องไม่ เอ่อ ไม่ผิด ไม่ผิดกฎหมายหรือว่าไม่เป็นภาระของสังคม คือแม่ก็จะสนับสนุนเขาทุกเรื่อง